สิบแปด มิถุนา ป.ปลามาขายเหรียญ อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ขอสวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาชาวนักสะสมเหรียญกระสาบไม่ว่าจะเป็นท่านหญิงหรือว่าท่านชายพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายคุณพ่อคุณแม่ทุกคนฮะปอปาอาขอสวัสดีกันตรงนี้เลยเนาะพบกันวันนี้เป็นวันที่สิบแปดเดือน มิถุนายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก อี พี ที่หนึ่งร้อยที่อ่าหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ปอปามาขายเหรียญปอปามาขายเหรียญฮะปอปาฝากขอบคุณสำหรับ อี พี ที่ผ่านมาก็คือ อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดแล้วก็ อี พี หลังๆ อี พี ที่ผ่านมาทั้งหมดฮะถึง อี พี ล่าสุด ปอปาฝากขอบคุณสำหรับบรรดาชาวนักสะสมที่เข้ามามีส่วนร่วมแบ่งปันเหรียญในช่องของปอปาเนาะก็อ่ะแล้วก็หลายๆคนหลายๆท่านที่เข้ามาชมทุก อี พี ที่เข้ามาชมเพื่อความบันเทิงแล้วก็ลองมาสืบเสาะหาความรู้ในช่องของปอปาช่องของปอปาเป็นช่องซื้อและขายเหรียญกระสาบ เดี๋ยวปอปาจะเริ่มแบ่งปันเหรียญกันเลยท่านผู้ชมฮะวันนี้มีเหรียญไม่ค่อยจะมากเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าเวลาปอปาแบ่งปันออกไปแต่ละ อี พี นั้นก็ไม่ได้กักเหรียญไว้เลยท่านผู้ชมมาได้แบบไหนมาปอปาก็แบ่งปันไปหมดอ่ะอย่างเช่น อี พี นี้ก็มีเหรียญเด็ดมาเล็กๆน้อยๆเหรียญหายากท่านผู้ชมฮะนะเหรียญหายากโอเคเนาะเดี๋ยวปอปาจะเริ่มกันเลยดีกว่า ด้านบนสุดท่านผู้ชมฮะ ด้านบนสุดเหรียญละสิบห้าบาทสภาพผ่านการใช้งานแล้วก็เก่าเก็บไม่ผ่านการใช้งานปอปาบอกอย่างนี้เลยนะฮะวันนี้ปอปาให้ไปเลยปอปาบอกตรงนะปกติก็ขายยี่สิบบาทได้บางเหรียญแต่ปอปาตัดสินใจคละเขาเลยท่านผู้ชมฮะระยะนี้เข้ามาในช่องของปอปามากเพราะว่านักสะสมที่สะสม เล่นเหรียญจริงๆจะรู้ว่าเหรียญ ห้าบาทที่ลึกเนี่ยที่ที่เห็นอยู่หน้าจอเนี่ย เป็น <coughs> เหรียญที่ผลิตออกมาระดับห้าล้านถึงเก้าล้านเหรียญเลยนะเวลาเหรียญเข้ามาเยอะๆผ่านการใช้งานเก่าเก็บเนี่ยนะปอปาก็ต้องถ้ามามาเยอะๆปอปาก็ต้องแบ่งแบ่งปันออกไปในราคาที่อาจจะค่อนข้างถอยหลังลงเนี่ยปอปาลดให้ถึงเหรียญละห้าบาทเลยนะอ่ะเนาะก็มีทั้งเก่าเก็บแล้วก็มีผ่านการใช้งานโอเคไหมฮะเหรียญละสิบห้าบาทเรามีกันอยู่ประมาณป่านนี้อ่ะท่านผู้ชมฮะเหรียญละสิบห้าบาท อี พี หน้าของสวยเข้ามาก็อาจจะราคาสูงหน่อยเข้ามาเยอะมากท่านผู้ชมฮะปอปาต้องแบ่งปันออกทั้งหลังใหม่ด้วยอ่ะปอปาก็ให้เหรียญละสิบห้าบาท อี พี นี้หลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะเราเหลือกันไม่กี่เหรียญฮะ นะเพราะว่าเป็นเหรียญที่ อ่าค่อนข้างจะสวยงามเหลือกันไม่กี่เหรียญละอ่ะกว่าจะเข้ามาใหม่ปอปาไม่มั่นใจเพราะว่าเป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะได้รับความนิยมฮะสิบบาทนิกเกิลที่ลึกท่านผู้ชมฮะวาระแบบนี้เขาสวยงามอยู่ท่านผู้ชมฮะนะใครอยากได้เหรียญละสี่สิบบาทเนาะเว้นแต่ว่าปอปาไม่มั่นใจถ้าเหรียญทะลักเข้ามาเยอะๆเนี่ยปอปาก็ก็จะลงราคาไปที่ความมาตรฐานโอเคเนาะอ่ะปอปาใครให้เหรียญละสี่สิบบาทก่อนท่านผู้ชมฮะเนาะปอปาไม่มั่นใจว่าจะเข้ามาอีกเมื่อไหร่ฮะยังไม่มีวี่แววท่านผู้ชมฮะสำหรับสิบบาทนิกเกิลที่ลึก อ่ะตรงนี้ท่านผู้ชมฮะไม่ผ่านการใช้งานนะปอปาขอลวดงานสัก อี พี เนาะไม่ผ่านการใช้งานฮะสิบบาทสองสีที่ลึกท่านผู้ชมฮะสิบวาระไม่ซ้ำเรามีกันอยู่สองแถวมีกันอยู่สองแถวแถวละสิบวาระไม่ซ้ำ วันนี้ท่านผู้ชมฮะนะ ชุดละชุดละ สองร้อยบาท ใส่ตลับอย่างดีท่านผู้ชมฮะก็โดนเหรียญละยี่สิบบาทนะ อี พี นี้ อี พี เดียวนะ อี พี หน้าปอปาจะกลับไปที่เดิมใครใครเคยแบ่งปันเหรียญช่องของปอปาเหรียญใหม่แบบเนี้ยเนาะก็จะเป็นเหรียญละยี่สิบสองบาทใช่ไหม อี พี นี้ปอปาลดให้เหลือยี่สิบบาทนะโอเคเนาะแน่นอนนะท่านผู้ชมฮะหลายคนหลายท่านบ่นว่าเออปอปาราคาของค่อนข้างจะสูงท่านผู้ชมฮะจริงๆความมาตรฐานก็จะอยู่ระดับนี้ไม่เชื่อท่านผู้ชมฮะไปดูตามเพจช่องทางต่างๆจริงๆราคาเขาเหรียญเดียวก็จริงๆท่านผู้ชมฮะนะเนาะ อ่ะถ้าราคาเหรียญร่วงลงมากคนขายเหรียญเขาจะขายยังไงท่านผู้ชมปัจจุบันนี้ปาก็ซื้อมาเหรียญละสิบเอ็ด สิบสองบาทเท่านั้นเองเนาะสิบสามบาทบ้างแล้วมาบอกกันตรงๆนะท่านผู้ชมนะไม่ถึงสิบห้าบาทด้วยแต่เรากว่าจะมาจัดกว่าจะมาทำกว่าจะมาสร้างต้องค่าน้ำค่าไฟท่านผู้ชมถ้าขายทิ้งขายเทก็ได้แต่ว่าวงการเราก็จะแย่ไปใหญ่อ่ะไม่เป็นไรอย่าพูดไปเลยเนาะอ่ะพูดไปก็ยาวอ่ะเหรียญละยี่สิบบาทท่านผู้ชมฮะมีสองชุดชุดละสิบวาระไม่ซ้ำนะกระโดดชุดละสองร้อยเพราะสิบวาระไม่ซ้ำเนาะ หลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะวิ่งยาวเลยเอาเนี่ยท่านผู้ชมฮะเข้ามาอีกเนาะเข้ามาอีกนะส่งเขาทยอยส่งมาคู่กับเหรียญหลักๆท่านผู้ชมฮะเนาะอ่ะใครอยากได้ฮะจากยี่สิบสองวันนี้ อี พี นี้ฮะปอปาลงให้อีกเหลือเหรียญละยี่สิบบาทปกติจะยี่สิบสองนะเราไปพร้อมตลับเลยนะท่านผู้ชมนะไปพร้อมตลับปอปาก็ลงทุนตลับให้ด้วยอะไรด้วยประมาณนั้นเนาะอ่ะเหรียญยี่สิบสองบาทท่านเอาไปเนี่ยไม่ต้องกลัวเหรียญเก่าเร็วเลย เพราะว่าหากท่านซื้อไปปั๊บเหรียญถึงมือท่านปั๊บเนี่ยนะท่านต้องมีงานประจำทำอยู่แล้วท่านผู้ชมไม่ไม่ต้องไปวิ่งนะฮะวิ่งตลอนตลอนหาตลับเลยนะอ้าวเกิดสามวันเจ็ดวันหนึ่งอาทิตย์หนึ่งเดือนท่านยังไม่ได้มาดูแลอย่างนี้เขาก็อยู่ในตลับอยู่แล้วนะถ้าไม่มีตลับเหรียญใหม่เนี่ยซื้อไปก็ต้องประขวีขวายหาซื้ออัลบั้มซื้ออะไรมาใส่ก็เนาะท่านผู้ชมอะมันจะรบกวนเวลาการงานประจำของท่านวันนี้ถ้าเหรียญสวยปะปาจะพยายามใส่ตลับไปให้โอเคเนาะก็อาจจะคิดราคาค่อนข้างจะดำๆกันนิดนึงอ่ะก็ดูตามความเหมาะสมแล้วกันท่านผู้ชมฮะนะขึ้นอยู่กับเราชอบสะสมไหมอีกครั้งหนึ่งเราหาพบเจอได้ง่ายไหมอ่าเราติดต่อได้ง่ายไหมช่องของปะปาก็ประมาณนั้นโอเคเนาะอ่ะหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะ เข้ามากันไม่ขาดสายฮะเหรียญติด <laughs> เหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ท่านผู้ชมฮะติดจริงๆฮะติดเกือบทุกเจ้าไม่รู้เกิดขึ้นอะไรในระยะนี้ทะลักทลายออกมาเหลือเกินสำหรับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่อ่ะท่านผู้ชมฮะ อ่ะใครอยากได้เหรียญละสิบสามบาทนะเพราะว่ายังตกค้างอยู่ค่อนข้างจะหลายเหรียญโอเคเนาะเหรียญละสิบสามบาทเอาไปเลยท่านผู้ชมฮะเหรียญละสิบสามบาทปีห้าสี่จากเหรียญละสิบสี่บาทก่อนหน้าโน้นขายสิบห้าราคาการตลาดร่วงเหลือสิบสามบาทเหลือสิบสี่บาทประปาลงมาอ้าวท่านผู้ชมฮะลงมาเหลือสิบสามอ้าวสิบสามก็สิบสามท่านผู้ชมฮะเป็นบางเป็นบางปีพศเนาะเพราะว่า ปอปาเห็นว่าเข้ามาอยู่ช่องปอปาเยอะแล้วไงท่านผู้ชมฮะนะปอปาไม่อยากจะกักตุนเหรียญนึกออกไหมฮะเนาะไม่อยากจะกักตุนเหรียญปีห้าสี่เอาไปฮะเหรียญละสิบสามบาทหลังจากนั้นมาดูปีห้าสามท่านผู้ชมฮะนะรู้สึกเมื่อวานจะเข้ามาอีกโอ้โหต้องให้น้องแอดมินขายหลังไมค์ช่วยเลยท่านผู้ชมมาสำหรับปีห้าสิบสามนะเข้ามาอีกหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญเพราะปกติเหรียญปอปาเนี่ยปอปาก็จะสำรวจนะท่านผู้ชมอะทำมาปีกว่าไม่เคยเข้ามากระดับนี้ฉะนั้นก็อาจจะต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงแน่นอนเลยเพราะในรอบสิบกว่าเดือนหรือปีกว่าเนี่ยโอ้โหมาทีนึงสามเหรียญห้าเหรียญนึกออกไหมฮะ แต่พอมาปัจจุบันวันนี้มาทีละเป็นร้อยท่านผู้ชมฮะอย่างเมื่อวานนะรู้สึกจะมาหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญนะหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญท่านผู้ชมฮะเอาไปเลยวันนี้เหรียญละสี่สิบบาทเอาไปเลยฮะนะเป็นอะไรที่น่าฉงนสนใจท่านผู้ชมฮะนะในรอบสิบสี่เดือนไม่เคยเข้าช่องของปอปาถึงสิบเหรียญต่อครั้งมารอบนี้เดือนนี้ท่านผู้ชมฮะเข้าทีละห้าสิบเหรียญเจ็ดสิบเหรียญร้อยกว่าเหรียญอย่างเงี้ย ก็เป็นเรื่องธรรมดาฮะปอปาก็ต้องกังวลแล้วก็ปล่อยออกไปเลยท่านผู้ชมฮะเหรียญละสี่สิบบาทปีห้าสามนะปกติห้าสิบบาทเมื่อก่อนขายกันหกสิบบาทไม่พอฮะตอนนี้รู้สึกเงียบๆก็อ่ะเป็นเรื่องที่ส่วนหนึ่งที่ปอปาต้องคำนวณแล้วก็คิดท่านผู้ชมฮะฉะนั้นไปเลยฮะนะไม่อยากจะดองเหรียญท่านผู้ชมฮะไปเลยฮะเดี๋ยวถ้าขึ้นเมื่อไหร่ก็ค่อยว่ากันนะ อี พี นี้ให้ อี พี นี้ก่อนเนาะให้ อี พี นี้ก่อนเนาะกันที่เหรียญจะเข้ามาเติมมาเติมท่านผู้ชมฮะเหรียญละสี่สิบบาทโอเคฮะปีห้าสามอ่ะท่านผู้ชมฮะเหรียญละสามสิบบาท สามสิบบาทเรามีกันอยู่สามเหรียญตรงนี้ท่านผู้ชมฮะโรงพยาบาลกลางห้าสิบปีสำนักงานคณะกรรมการแล้วก็อาราชบัณฑิตใช่ไหมฮะอาสามเหรียญนี้ปะปาให้ไปฮะเขาไม่ใช่ขั้นเทพราคานี้คือสามสิบบาทท่านผู้ชมฮะ อ่ะปะปาให้ไปก่อนสามสิบบาททั้งสามเหรียญนี้หลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะอ่ะดูเอานะฮะ เหรียญนี้หกสิบ หกสิบ หกสิบ แล้วก็หกสิบ แปดสิบ จบเนาะท่านผู้ชมเนาะอ่ะจำได้ไหมฮะน่าจะจำได้ปะปาทิ้งภาพลงปื๊ดปื๊ดปื๊ดแบบนี้เลยเนาะอ่ะปื๊ดอ่ะประมาณนี้นะฮะเอาใครอยากได้ไหนก็ไลน์คุยกับแอดมินเกือบจะลืมแล้วนะท่านผู้ชมฮะนะอ่าพระเอกนางเอกใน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 ตอนนี้ท่านผู้ชมฮะก็คือเหรียญครุฑนะ โท <coughs> ษทีท่านผู้ชมฮะ เหรียญครุฑเอาใครอยากได้ฮะสภาพก็ยังสวยอยู่นะเขาก็เรียกเหรียญไม่ผ่านการใช้งานในระดับนี้ท่านผู้ชมฮะนะ โทษทีท่านผู้ชมฮะปอปาไอ ใครอยากได้ฮะเหรียญนี้ ปอปาไม่มั่นใจเนี่ยแอดมินไม่ได้บอกไว้ไม่มั่นใจว่าสองร้อยเท่าไหร่นะจะถึงสองร้อยสี่เหมือนเดิมไหมไปคุยกับแอดมินเอานะนะน้ำทองจับอยู่นะ ไปถามแอดมินดูนะเพราะแอดมินไม่ได้แจ้งไว้ว่ารับมาเท่าไหร่เหรียญนี้ราคาไม่ค่อยจะเท่ากันนะท่านผู้ชมนะโอเคเนาะไม่มั่นใจว่าสองร้อยสี่ไหมไปคุยกับแอดมินนะเหรียญเนี่ยนะโอเคอ่าอ่าไล่กลับมาเลยท่านผู้ชมฮะเริ่มต้นหัวแถวใหม่ท่านผู้ชมฮะตระกูลครุฑตระกูลครุฑห้าบาทครุฑท่านผู้ชมฮะครุฑเก้าเหลี่ยมครุฑเฉียงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบครุฑเฉียงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองแล้วก็ครุฑตรงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าตระกูลครุฑท่านผู้ชมฮะอ่ะสภาพผ่านการใช้งานอ่ะดูมุมสูงแต่เขายังสวยอยู่นะฮะนะนักสะสมติดตามมาเรื่อยๆแต่ก็นานกว่าจะได้มาจัดท่านผู้ชมฮะนะถ้าไม่ฟุกจริงๆว่า เขาจะเป็นเหรียญหายากนะอย่างเงี้ยก็กว่าจะเข้ามาโอเคไหมฮะเอาใครอยากได้ชุดนี้สองร้อยบาทฮะสองร้อยบาทท่านผู้ชมฮะอ่ะเรามีกันอยู่สองชุดอ่ะตรงนี้ชุดชุดหนึ่งใช่ไหมอ่ะตรงนี้ชุดหนึ่งตืด มาตรงนี้อีกชุดหนึ่งตืดอ่ะชุดละสองร้อยบาทท่านผู้ชมฮะไปเลยไปกันเร็วเลยฮะนะไปกันเลยฮะท่านผู้ชมฮะอ่ะจบจากแถวนี้เรามาเริ่มหัวแถวใหม่ท่านผู้ชมฮะเนาะถ้าหากเวลาเหลือเดี๋ยวปาค่อยทวนให้ฟังอีกกว่าเนาะอ่ะท่านผู้ชมฮะเหรียญขององค์พาชนิดราคาห้าบาทที่ลึกท่านผู้ชมฮะเหรียญนี้อ่ะใครอยากได้แปดสิบบาทแปดสิบบาทฮะใครอยากได้สภาพก็ยังสวยอยู่ท่านผู้ชมฮะนะถือว่ายังใช้ได้อยู่อ่ะจบจากเหรียญของอาองค์พาท่านผู้ชมฮะไหลมาดูตรงนี้ไม่ผ่านการใช้งานเหรียญเนื้อดีบุกท่านผู้ชมฮะ ปอปาว่าถ้าใครเก็บเหรียญนี้ไปขณะที่ราคาถูกนี่นะราคาไม่แพงปัจจุบันมันเนี่ยโอกาสวันข้างหน้าไม่แน่นะเนาะ โอกาสวันข้างหน้าไม่แน่อยู่ๆถ้าเกิดราคากระเยิบตัวขึ้นเนี่ยโอ้โหมีกำไรหลายตังค์เลยแต่ปอปาก็แค่พูดให้ฟังไม่เคยการันตีท่านผู้ชมฮะนะว่าจะเมื่อไหร่นะแต่ราคายังไงก็ไม่ถึงแสนนะท่านผู้ชมนะฮะนะยังไงก็ไม่ถึงแสนแต่อยู่กันที่หลักร้อยเท่านั้นเองเอาอย่างวันนี้ปอปาขายไม่ผ่านการใช้งานท่านผู้ชมฮะไปพร้อมตลับฮะไปพร้อมตลับปอปาขอเหรียญละเก้าสิบบาทนะเก้าสิบบาทถ้าหากว่าราคาพูดผิดไปใน อี พี นี้ไม่ตรงกับรายการของแอดมินเดี๋ยวแอดมินก็จะแก้ให้นะฮะนะก็ประมาณนั้นนะฮะไปเชื่อแอดมินอีกครั้งหนึ่งเนาะเหรียญละเก้าสิบบาทโอเคไหมอ่ะท่านผู้ชมฮะยี่สิบห้าสตางค์ฮะรูปแบบพระเศียรเล็ก จบจากยี่สิบห้าสตางค์รัชกาลที่แปดท่านผู้ชมฮะตรงนี้จะเป็นเหรียญอาครองราชย์ครบยี่สิบห้าปีของรัชกาลที่เก้า อ่ะท่านผู้ชมฮะเหรียญนี้ยังมีน้ำทองจับ สวยเลยแหละท่านผู้ชมเหรียญนี้อ่ะ เหรียญนี้สวยเลยพลาดอีกแล้วท่านผู้ชมฮะไม่ได้คุยกับแอดมินไม่เลยเหรียญหลักๆนะ บางรายการเดี๋ยวนี้ปะปาว่าน่าจะอยู่กันที่หลักสามร้อยแน่นอนนะจะกว่าไหมไปคุยกับแอดมินอ่ะดูให้ขึ้นใจท่านผู้ชมฮะนะนะเนี่ยเหรียญเขายังไม่ขาวหม่นนะฮะนั่นหมายความว่ามีน้ำทองจับอยู่ก็หมายความว่าอีกรอบก็คือเหรียญที่ว่าอาจจะไม่ได้เปลี่ยนมือกันบ่อยนักสะสมเจ้าเดียวน่าจะเก็บไว้เลยมั้งนะประมาณนั้นดูสังเกตดูสีผิวท่านผู้ชมนะฮะดูสีผิวนะเขายังมีความเหลืองของน้ำทองอยู่อ่ะสามร้อยบาทปะปาฟันธงให้ตรงนี้ก่อนท่านผู้ชมฮะมาถึงรายการนี้ เป็นเหรียญห้าสิบบาทที่ลึกที่ปะปาทำคลิปออกไปรู้สึกจะทั้งเปิดกล่องเอ่ยทั้ง อี พี ประกาศรับซื้อไปด้วยล่าสุดนี่หลายคลิปเลยสองคลิปหรือสามคลิปท่านผู้ชมฮะเพราะนักสะสมส่งมาเนาะปะปาก็เลยตัดสินใจมาทำไล่ๆๆเพราะว่าเอาเหรียญจริงมาทำคลิปประกาศรับซื้อด้วยเพื่อมาลง อี พี นี้แล้วปะปาจะได้ขายแบ่งปันออกไปท่านผู้ชมฮะ เหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะเป็นวาระที่สองของเหรียญห้าสิบบาทที่ระลึก นะผลิตออกมาจากเนื้อเงินเนื้อเงินท่านผู้ชมเชื่อไหมฮะสองแสนเหรียญแต่ว่ากว่าจะเผยโฉมออกมา กว่าจะเผยโฉมออกมาจำนวนการผลิตเนี่ยแล้วก็ความนิยมน่ะ สูสีคู่ขี้กับวาระที่หนึ่งเลยท่านผู้ชมฮะ กับวาระที่หนึ่งเลยเอาห้าสิบบาทที่ท่านผู้ชมมาสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะ โอเคท่านผู้ชมอะสภาพยังสวยอยู่นะไม่ผ่านการใช้งานนะเหรียญนี้แทบจะไม่เปลี่ยนมือมาสักเท่าไหร่เลยท่านผู้ชมมาสังเกตดูว่านะเขาจะเป็นเหรียญที่ค่อนข้างดูผิวรอบท่านผู้ชมฮะสดใสเลยนะพูดถึงพูดถึงผิวนะท่านผู้ชมนะผิวความละเอียดแบบว่าไม่มีรอยขนแมวนะสดใสดีท่านผู้ชมฮะขาดรอยขนแมวเลยนะโอเคเนาะก็ประมาณเนี้ยใครอยากได้ฮะ ปอปาขายตามความหายากท่านผู้ชมฮะนะลองดูก่อนเนาะลองดูก่อนอ่ะปกติตามช่องทางต่างๆใช้คำว่าช่องทางต่างๆท่านผู้ชมฮะหรือว่า อ่าหนังสือคู่มืออะไรเนี่ยประเมินไว้ก็เหรียญนึงก็หลายพันหลายตังเลยนะระดับสองกว่าเลยท่านผู้ชมฮะระดับสองกว่า สองพัน กว่าเลยนะ ใช้คำนี้เลยฮะท่านผู้ชมฮะอ่ะปอปา ปอปาให้ไปในราคาท่านผู้ชมฮะพ่อปอปาไม่กล้าจะขายราคาต่ำลองดูก่อนนะฮะนะต่ำเกินไปก็ยังไงอยู่ท่านผู้ชมมากดจะได้มาสักเหรียญอ่ะนะเชื่อว่านักสะสมเห็นเหรียญนี้ต้องชอบท่านผู้ชมฮะนะใครที่สายระลึกสายระลึกแล้วยังไม่มีเหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะนะก็อ่ะใครอยากได้ฮะเหรียญละ หนึ่งพันหกร้อย บาท ผลิตออกมาจากเนื้อเงินนะท่านผู้ชมต้องไปแยกออกจากอาเหรียญห้าสิบบาทระลึกที่บางคนบางท่านอาจจะมีอยู่ที่บ้านใช่ไหมฮะเอ้ยทำไมฉันซื้อมาแค่หลักร้อยหลักอะไรเองอะไรประมาณนี้แต่ทั้งลองไปสังเกตดูนะฮะวาระที่ท่านมีอยู่อาจจะเป็นเนื้อนิกเกิลนะฮะเนื้อนิกเกิลนะฮะเพราะว่าอ่าห้าสิบบาทที่ระลึกเนี่ยผลิตออกมาสิบห้าวาระ แยกเป็นเนื้อเงินอยู่เพียงสามวาระเท่านั้นเอง หลังจากนั้นไปเป็น เนื้อนิกเกิลทั้งหมดเลยเนื้อนิกเกิลจะราคาไม่สูงนะฮะแล้วก็ผลิตมากกว่าด้วยมีผลิตน้อยที่สุดก็นี่แหละท่านผู้ชมมาจะเป็น กระสู้ วาระที่สามแล้วก็เหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะนะวาระที่สองและมีอีกเหรียญหนึ่งวาระที่หนึ่งนั่นแหละท่านผู้ชมมีแค่สามวาระนี้ที่ผลิตออกมาจากเนื้อเงินแล้วก็ผลิตน้อยหาพบเจอได้ยากท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวป้าปาจะลองมานำเสนอให้เหรียญนี้เผยโฉมออกมาเพื่อให้มีการหมุนเวียนในวงการนักสะสมโอเคไหมใครอยากได้ท่านผู้ชมฮะใครอยากได้เหรียญนี้ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติท่านผู้ชมฮะผลิตออกมาจากเนื้อเงินนะอ่ะเรามีกันอยู่สองเหรียญท่านผู้ชมฮะมีกันอยู่สองเหรียญคือมีเหรียญสวยคนนี้เหรียญหนึ่งปะปาเก็บไว้ทำตัวอย่างนะเก็บไว้ทำตัวอย่างก่อนเดี๋ยวเอาไว้นานๆค่อยว่ากันใหม่เนาะปะปากำลังทำตัวอย่างนำเข้าอยู่อ่ะท่านผู้ชมฮะ นะย้ำอีกรอบเหรียญละ หนึ่งพันหกร้อย บาท สวยท่านผู้ชมฮะหาพบเจอได้ไม่ง่ายเลยจำนวนการผลิตนี่ถือว่าน้อยนะฮะ สองแสนเหรียญเท่านั้นเองเนาะดูสภาพนะฮะเนี่ยนักสะสมเดิมเขาเก็บไว้ดีนะดูความละเอียดของผิวท่านผู้ชมฮะนะความละเอียดละเอียดของผิวเหรียญเนี่ยแทบจะไร้ร่องรอยขนแมวเลยปอปา ยอมรับนิยมเจ้าของเดิมเขาเลยท่านผู้ชมฮะโอเคเขาเก็บไว้ได้สวยมากเนาะหลังจากนั้นท่านผู้ชมมาถึงรายการสุดท้ายปิดคดีรายการนะฮะปิดรายการนี้ก็คือเป็นเหรียญอ่า ที่ได้รับความนิยมอยู่ค่อนข้างจะสูงพอสมควรสำหรับท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญกล้วยไม้ครั้งที่หก งาน กล้วยไม้งานปีกล้วยไม้ครั้งที่หกเรามีกันอยู่สามเหรียญสภาพใกล้เคียงกันทั้งหมดปะปาไม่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 ขอแยกสภาพผิวแล้วนะปะปาตรวจสอบแล้วเนี่ยไม่ไกลกันเลยท่านผู้ชมฮะเรามีกันอยู่สามเหรียญนะเรามีกันอยู่สามเหรียญ ครั้งหนึ่งท่านผู้ชมฮะแต่ต้องสภาพสวยกว่านี้นะนี่เขาก็ไม่ผ่านการใช้งานนะแต่ความคมของความเนียนอ่าความคมของน้ำลุ้งเขายังน้อยเป็นนิดหนึ่งแต่ว่าท่านผู้ชมมาสวยมากนะยอมรับว่าออกแบบมาได้สวยด้วยและเป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมท่านผู้ชมฮะอ่ะใครอยากได้นะ อี พี นี้ปะปาลดให้นิดหนึ่งก็คือจากสี่ร้อยเหลือสามร้อยแปดสิบ สามร้อยแปดสิบถ้าคมกว่านี้ท่านผู้ชมฮะแน่นอนสี่ร้อย เหรียญนี้สี่ร้อยบาทถ้าคมมากๆที่จริงปะปาก็ใส่สี่ร้อยได้นะเนี่ยแต่ว่าปะปาถือว่าเอามาสามเหรียญละให้ไปก่อนนะเพราะว่านักสะสมก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักสะสมที่เข้ามาแบ่งปันเหรียญในช่องของปะปาก็แบ่งกันไปท่านผู้ชมฮะนะถ้าสามร้อยแปดสิบท่านรับได้ก็แบ่งๆกันไปเนาะนักสะสมช่องปะปาจะได้มีเหรียญอ่าไว้ไปอ่าเก็งกำไรหรือว่าจำหน่ายขายต่อบางคนก็อาจจะรับไปไว้เพื่อ อ่าเอาไงท่านผู้ชมฮะนะเก็บไว้เพื่อคุณค่าทางจิตใจไงนะก็แบ่งๆกันไปท่านผู้ชมฮะ มาถึงรายการสุดท้ายใช่ไหมจบที่อ่า กล้วยไม้เนาะอ่ะจบแล้วเดี๋ยว อี พี หน้าพบเจอกันใหม่ท่านผู้ชมฮะ อี พี นี้ปะปาศึกษาแบงค์เหรียญนั้นโบราณนั้นนำเหรียญ มีทั้งเหรียญหมุนเวียนเหรียญที่ระลึกฮะที่เราเคยแบ่งปันกันประจำเนาะมาแบ่งปันกันใน อี พี นี้ก็หวังว่าคงจะ โดนใจของ เอฟ ซี ช่องของปะปาบ้างเนาะเพื่อเข้ามาชมมาติดตามเพื่อมาอยากได้เหรียญจะได้ไม่เสียความ ความตั้งใจท่านผู้ชมฮะก็ ขอให้เหรียญทุกเหรียญที่ปะปามนำเสนอนั้นตรงกับที่ท่านอยากได้ตรงกับที่ท่านต้องการเนาะ อ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ผมปะปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ